ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ขอเสนอในหัวข้อ 8 สิ่งของมงคล พกแล้วดี เก็บไว้ในกระเป๋า เรียกทรัพย์ เสริมสร้างสิริมงคล ช่วยให้เก็บเงินได้มากขึ้น เสริมโชคลาภ เงินทองพอกพูน หลายคนคิดว่า เรื่องโชคลาภ ดวงชะตา เป็นเรื่องที่งมงาย แต่มีหลายคนที่เลือกวิธีการเก็บเงิน ตามความเชื่อโบราณ แล้วสามารถเก็บเงินได้มากขึ้น วันนี้จึงขอแนะนำ 8 สิ่งของมงคล พกแล้วดี เก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์ เรียกทรัพย์ เสริมสร้างสิริมงคล ช่วยให้เก็บเงินได้มากขึ้น เสริมโชคลาภ เงินทองพอกพูน เนื่องจากกระเป๋าสตางค์ถือเป็นปราการด่านแรก ที่เราต้องเจอกับเงินของเราก่อน เชื่อว่า 8 สิ่งของมงคลที่ควรพกติดกระเป๋าสตางค์มีดังต่อไปนี้ 1. เงินขวัญถุง หรือเงินก้นถุง ก็คือเงินที่เจ้าของกระเป๋าสตางค์ตั้งใจที่จะเก็บไว้ โดยที่ไม่ใช้ เชื่อว่าเป็นสิริมงคลแก่ตัวเอง ทำให้เงินทองไหลเข้ากระเป๋า มีเงินเก็บมากขึ้น ซึ่งเงินขวัญถุงนั้นก็มาได้จากหลายแหล่ง ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละคน เช่นได้มาจากญาติผู้ใหญ่ที่มีความเคารพนับถือ ได้จากพระที่เลื่อมใสศรัทธา หรืออาจจะเก็บตามหลักนักษัตร เก็บไว้เนื่องจากเป็นเลขลงท้ายปีเกิด ซึ่งเมื่อเก็บไว้แล้ว ตนเองมีความเชื่อ มีความศรัทธา สิ่งนี้ยิ่งย่อมมีพลังบวก เพิ่มอำนาจให้กระเป๋าสตางค์ของเรา เสริมดวงการเงิน โชคลาภ เงินทองในกระเป๋าก็จะไม่ขาด สถานะการเงินคล่องตัว สิ่งที่สองก็คือ เหรียญเงินโบราณ เชื่อกันว่า เหรียญเงินโบราณ เป็นเงินที่ใช้ซื้อขาย แลกเปลี่ยน จับจ่ายใช้สอย มาเป็นระยะเวลานานหลายพันปี มีความเชื่อว่า เหรียญยิ่งเก่ามากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งมีความศักดิ์สิทธิ์ และเหรียญที่เหมาะแก่การติดกระเป๋าสตางค์ คือเหรียญเงิน 1 สตางค์ที่คนโบราณเคยใช้สมัยก่อน พอพกติดกระเป๋าสตางค์เอาไว้ ก็จะช่วยเสริมดวงด้านการเงินให้คล่องตัว มีเงินไหลเข้ากระเป๋าสตางค์ไม่ขาด แถมยังช่วยดึงดูดความโชคดี เข้าหาตัวเองได้อีกด้วย ฉะนั้นใครที่กำลังกลุ้มใจเรื่องการเงินก็ลองใช้วิธีนี้กันดูนะครับ สิ่งที่ 3 ก็คือ การ์ดสีเหลืองหรือสีทอง ซึ่งสีนี้เป็นตัวแทนของธาตุดินที่มีความเป็นปึกแผ่น มีความมั่นคง เสริมดวงด้านการงานได้ ซึ่งอาจจะเป็นบัตรเครดิต บัตรกดเงินสด หรือซองใส่บาตรต่างๆ ที่มีลักษณะเป็นสีเหลืองหรือทอง พกติดใส่กระเป๋าสตางค์เสมอ จะช่วยส่งเสริมให้หน้าที่การงาน มีความก้าวหน้า ไม่มีปัญหา หรือเปลี่ยนงานบ่อยๆ ซึ่งเมื่อมีงาน เงินก็จะไหลมาเทมาเข้ากระเป๋าอยู่เรื่อยๆ สิ่งของมงคลอย่างที่ 4 เครื่องรางสีทองเหลือง หรือสีเงิน เคยสังเกตบ้างหรือเปล่าครับว่า พวกเครื่องรางจีนส่วนใหญ่ มักจะมีลักษณะเป็นสีทองหรือสีเงินทั้งนั้นเลย นั่นก็เพราะมีความเชื่อว่า ทั้งสองสีนี้เป็นสีมงคล ที่แสดงถึงความรุ่งเรืองในด้านต่างๆ ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ และยังช่วยเสริมโชคลาภ ให้ชีวิตปังแบบสุดๆไปเลยทีเดียว แล้วใครที่อยากจะเสริมดวงด้านการเงิน หรือเปิดทางเรียกทรัพย์เข้าบ้าน ก็ให้ลองหาเครื่องรางสีทองเหลือง หรือสีเงิน พกติดกระเป๋าสตางค์ไว้ตลอดเวลา โดยสามารถเลือกได้ตามความชอบ หรือความสะดวกในการพกพา ที่จะนำติดกระเป๋าสตางค์ได้เลยนะครับ สิ่งที่ 5 คือแม่เหล็กดึงดูดทรัพย์ เอาจริงๆ ในชีวิตประจำวันของคนเรา ก็มีค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่น ให้ต้องหยิบเงินออกไปจ่ายเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ไหนจะค่าอาหาร ค่าใช้จ่ายภายในบ้าน ค่าเสี่ยงดวง เสี่ยงดวงเดือนละ2ครั้ง และอีกจิปาถะมากมาย การที่จะเก็บเงินเอาไว้กับตัว แบบไม่ควักเอาไปใช้จ่ายเลย ก็คงเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าหากอยากจะเสริมดวง เรื่องการเงินให้มีเงินใช้แบบไม่ขัดสน ไม่ขาดมือ ก็ต้องลองพกแม่เหล็กเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์บ้างแล้วล่ะ เพราะมีความเชื่อว่า แม่เหล็กจะช่วยดึงดูดเงินที่ใช้จ่ายออกไป ให้มีเงินก้อนใหม่กลับเข้ามาในกระเป๋าสตางค์ ใช้เงินไปเท่าไหร่ ก็มีโอกาสจะได้กลับคืนมาเท่าเดิม หรืออาจจะมากกว่าเดิมก็เป็นไปได้ สิ่งที่ 6 คือซองสีแดงหรืออั่งเปา อั่งเปานั้นคนจีนเชื่อว่า หากเก็บซองสีแดง จากคนที่ให้เราไว้ จะช่วยให้การเงินดีขึ้น มีเงินเก็บไม่ขัดสน ฉะนั้นซองสีแดง เก็บใส่กระเป๋าสตางค์ของเราเอาไว้ จะช่วยดึงดูดเงินทอง เพิ่มพลังเงินเก็บให้เพิ่มมากยิ่งขึ้น สิ่งที่ 7 กระจกพกพาอันเล็กๆ บางช่วงเวลาที่รู้สึกไม่มั่นใจ ก็ต้องหยิบกระจกขึ้นมาส่อง เพื่อเช็คความพร้อม ความเป๊ะของตัวเอง เพื่อเรียกความมั่นใจ แต่รู้หรือเปล่าครับว่า การพกกระจกเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์ยังเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับที่ช่วยเสริมดวงด้านการเงิน และส่งเสริมโชคลาภได้อีกด้วย ก็ขอแนะนำให้ลองหากระจกทรงกลม ขนาดพกพาอันเล็กๆ ใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์ แล้วที่สำคัญ เราจะต้องดูให้ดีๆนะครับว่า กระจกใบเล็กของเราอันนี้ จะต้องอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ไม่แตกร้าวเป็นอันขาด เท่านี้ก็ช่วยเรียกเงินเข้ากระเป๋า แล้วทำให้สถานะการเงินมีความคล่องตัวมากขึ้นด้วย และสิ่งที่ 8 คือธนบัตรเลขมงคล เช่นเลขลงท้ายด้วยเลข 8 และเลข 4 ได้เชื่อกันว่า เป็นเลขที่มีอำนาจสร้างความมั่งคั่ง หนุนดวงการเงิน มีแต่เงินไหลเข้ามา และควรเก็บไว้ในช่องใดช่องหนึ่งเท่านั้น เพื่อจะได้ไม่ปนกับธนบัตรที่ต้องใช้จ่ายใบอื่นๆ ที่สำคัญไม่ควรนำมาใช้อย่างเด็ดขาด และอีกเคล็ดลับหนึ่งที่เราจะขอแนะนำ สามารถทำโดยวิธีนี้ก็ได้ คือธนบัตรเลขมงคล เรียกทรัพย์ ตามดวงปีเกิด การพกธนบัตรที่มีเลขลงท้าย ด้วยเลขมงคลของแต่ละคน จะช่วยเสริมให้เรามีแต่เงินไหลเข้ามาเทมาอย่างไม่ขาดสาย ซึ่งแต่ละปีนั้นขอแนะนำดังต่อไปนี้นะครับ โดยผู้ที่เกิดปีชวด ควรพกธนบัตรใบละ 20 บาท เลขลงท้ายด้วยเลข 7 ปีฉลู ใบละ 50 บาท เลขลงท้ายด้วยเลข 2 ปีขาล ใบละ 20 บาท เลขลงท้ายด้วยเลข 5 ปีเถาะ ใบละ 100 บาท เลขลงท้ายด้วยเลข 6 ปีมะโรง ใบละ 50 บาท เลขลงท้ายด้วยเลข 3 ปีมะเส็ง ธนบัตรใบละ 100 บาท เลขลงท้ายด้วยเลข 4 ปีมะเมีย ธนบัตรใบละ 20 บาท ลงท้ายด้วยเลข 6 ปีมะแม ธนบัตรใบละ 50 บาท เลขลงท้ายด้วยเลข 1 ปีวอก ธนบัตรใบละ 20 บาท ลงท้ายด้วยเลข 4 ปีระกา ธนบัตรใบละ 20 บาท ลงท้ายด้วยเลข 9 ปีจอ ธนบัตรใบละ 100 บาท ลงท้ายด้วยเลข 0 และปีกุล ธนบัตรใบละ 50 บาท ลงท้ายด้วยเลข 4 ท่านผู้ฟังครับ ซึ่งธนบัตรตามปีเกิดเหล่านี้ เป็นสิ่งของนำโชค ที่ไม่ควรพลาดที่จะพกติดกระเป๋าสตางค์เอาไว้ แล้วถ้าจะให้ดี ก็อย่าลืมพับธนบัตรเลขมงคลนี้ เก็บไว้ในอีกช่องของกระเป๋าสตางค์กันนะครับ จะได้ไม่เผลอหยิบปนกับเงินสำหรับใช้จ่าย เดี๋ยวโชคดีจะหายไปกับตา นอกจากสิ่งของมงคลแล้ว ผมยังมีเคล็ดลับวิธีเก็บเงินในกระเป๋า เพื่อเรียกทรัพย์ ร่ำรวยมาฝากกันอีกด้วย มีข้อปฏิบัติดังนี้นะครับ ข้อที่1ก็คือ กระเป๋าเรียกทรัพย์ คือกระเป๋าที่ใช้เก็บเงินอย่างเดียว มีความเชื่อที่บอกว่า เงินไม่ชอบกระเป๋าที่อ้วนตุง จึงทำให้ไม่ค่อยมีรายรับ และเก็บเงินไม่อยู่ และที่สำคัญ ควรเรียงธนบัตรให้เป็นระเบียบสวยงาม เพราะการจัดเรียงธนบัตรในกระเป๋าสตางค์ให้เรียบร้อยสวยงาม นอกจากจะบ่งบอกถึงความเป็นระเบียบของผู้ใช้แล้ว ยังเป็นเคล็ดลับสำคัญของความโชคดีในเรื่องโชคลาภอีกด้วย นอกจากนี้เรายังสามารถคำนวณเงินในกระเป๋าได้อย่างง่ายๆ หากหายก็รู้ หรือมองดูก็งามตา และสิ่งสำคัญก็คือ ห้ามใส่อย่างอื่นลงในกระเป๋าสตางค์ ยกเว้นธนบัตรสำคัญ เงิน และของมงคล8อย่าง อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ ที่ได้เล่าให้ฟังข้างต้น เพราะมีคำกล่าวที่ว่า เงินไม่ชอบกระเป๋าที่อ้วน นอกจากนี้ยังมีอีกความเชื่อที่ว่า กระเป๋าสตางค์ที่ดีควรมีซิป เพราะจะยิ่งช่วยเสริมให้เก็บเงินอยู่ยิ่งขึ้น เคล็ดลับที่2คือแยกเหรียญออกจากธนบัตร หลายคนเก็บเหรียญไว้รวมกับธนบัตรในช่องใส่กระเป๋าเงิน ซึ่งนอกจากจะไม่เป็นระเบียบแล้ว ในเรื่องความเชื่อยังจะทำให้ชีวิตยุ่งเหยิงเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นก่อนเลือกซื้อกระเป๋าสตางค์จึงต้องเลือกกระเป๋าที่มีช่องใส่เหรียญแยกจากธนบัตรอย่างชัดเจน และหากเป็นไปได้ อาจจะแยกกระเป๋าสตางค์ระหว่างเหรียญและธนบัตรก็จะเสริมดวงชะตาให้เฮงๆยิ่งขึ้นไปด้วย เคล็ดลับที่3คือกระเป๋าสตางค์ใบเก่า แสนหลุดลุ่ยทำให้เงินทองรั่วไหล เมื่อใช้กระเป๋าสตางค์มาสักระยะหนึ่ง ก็ถึงเวลาที่จะพิจารณาว่ามีร่องรอยชำรุดมากน้อยแค่ไหน ตามความเชื่อโบราณ เชื่อว่ากระเป๋าสตางค์ไม่ควรฉีกขาด หรือมีด้ายหลุดลุ่ยออกมา เพราะจะทำให้เงินทองรั่วไหลได้ง่าย เก็บเงินไม่อยู่ เหมือนเงินทะลุออกมาสมกับสภาพกระเป๋า เคล็ดลับที่ 4 ก็คือ อย่าปล่อยให้กระเป๋าสตางค์ว่างเปล่า การมีเงินเก็บอยู่ในกระเป๋าสตางค์ถือเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ ควรเก็บเงินไว้ในจำนวนที่พอเหมาะ นอกจากจะแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์แล้ว ยังเผื่อในกรณีที่เราจะต้องใช้เงินสดด้วย อย่างที่ 5 หลีกเลี่ยงกระเป๋าสตางค์มือสอง เนื่องจากกระเป๋าสตางค์มือสองนั้น จะมีพลังงานของเจ้าของเก่าหลงเหลืออยู่ ซึ่งเราก็ไม่มีทางรู้เลยว่า พลังงานนั้นจะเป็นพลังงานดี หรือพลังงานร้าย ซึ่งอาจจะส่งผลต่อการเก็บเงินของเราได้ เคล็ดลับข้อที่ 6 คือเลือกสีกระเป๋าให้ถูกโฉลกเหมือนเวลาเลือกซื้อเสื้อผ้า สีกระเป๋าสตางค์ที่เหมาะกับแต่ละวันเกิด โดยมีรายละเอียดดังนี้ วันจันทร์ควรใช้สีขาว ครีม น้ำตาล หรือดำ วันอังคารควรใช้สีชมพู สีเหลือง และสีน้ำตาล วันพุธกลางวัน ควรใช้สีเขียว และสีม่วง วันพุธกลางคืน ควรใช้สีขาวและสีม่วง วันพฤหัสบดี ควรใช้สีส้ม วันศุกร์ ควรใช้สีฟ้าและสีชมพู วันเสาร์ ควรใช้สีดำ สีน้ำตาล และสีเทา และวันอาทิตย์ ควรใช้สีแดงและสีเขียว เคล็ดลับข้อที่ 7 คือปฏิบัติดีต่อกระเป๋าสตางค์ กระเป๋าสตางค์ก็จะตอบแทนคุณ เมื่อถึงบ้านให้นำกระเป๋าสตางค์ออกมาวางในตำแหน่งที่เหมาะสม ในที่ที่เหมาะสมกับการเก็บของมีค่า หลีกเลี่ยงการวางกระเป๋าบนพื้น บนโต๊ะอาหาร ในห้องน้ำ ควรรักษาให้เหมือนกับสมบัติชิ้นหนึ่งที่มีค่า ตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว การทนุถนอมและมอบความรักให้กระเป๋าสตางค์จะช่วยให้กระเป๋าสตางค์นั้นดึงดูดเงินเข้ามาใช้ในชีวิตคุณมากขึ้น มีใช้ไม่ขาดมือ อีกทั้งการเก็บกระเป๋าสตางค์เป็นที่เป็นทาง ยังทำให้ไม่ต้องเสียเวลาในการหาบ่อยๆ ท้ายนี้ยังมีอีกเคล็ดลับหนึ่งที่สำคัญที่สุด ที่จะช่วยให้คุณเก็บเงินอยู่ นั่นก็คือการมีวินัยในการเก็บเงิน ซึ่งหมายถึงการวางแผนการเก็บเงินอย่างเป็นขั้นเป็นตอน รู้จักเป้าหมายที่สำคัญของตนเอง ว่าต้องการเก็บเงินเพื่ออะไร เช่น ซื้อบ้าน ซื้อรถ ปลดหนี้ หรือมีความตั้งใจจริงในการเก็บเงิน ที่จะช่วยให้คุณเข้าถึงเส้นทาง การเป็นเศรษฐีเงินล้านได้ง่ายขึ้น ขอขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ